ใส่สุดเหนียวขยับไปถิ่มผู้ชายทวงว่าเอ้าเจ้าคือฮอตแต่มาดามมาสั่น ว้ย เจ้ามาย่างมันข่อยอีหยังสนอกสาวตุ้มว่า สร้างมาอยู่มันข่อยแท้ข่อยสิฮอตข่อยบ่ฮอตก็เรื่องของข่อยตัวสั่น สารเน่เนาะผู้ชาย เห็นผู้หญิงไม่ได้ เจ้าสิแนม แนมข่อยย้อนอีหยัง <laughs> เป็นตาสัง หรือว่าเป็นตาฮัก ผู้ดีอยู่ดอก เจ้ามักเบิ่งตะข่อยเฮ็ดหยัง จังเป็นตาสัง ผู้ชายสายตาอ่านกิน แต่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 ดีเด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  ดีเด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  เห็นโบแดงแสลงในใจ เห็นยามใดใจหายยามนั้น เขาซื้อให้เรา เมื่อวันสงกรานต์ อีกไม่นาน เธอนั้นไปซื้อให้อีกคน โบสีแดง เป็นสีแห่งใจ อยากแช่งให้ตายวันละหลายสิบหน ครับใจคน อยากตายให้พ้น ไม่ขอพบคนหลอกลวง เห็นโบแดง แสลงในใจ อยากแช่งให้ตาย ด้วยภัยมหาวอ เอาโบผูกผม โยนทิ้งลงท่อ อกหักแล้วหนอ ไม่ขอพบคนหลอกลวง โบสีแดงเป็นสีแห่งใจ อยากแช่งให้ตายวันละหลายสิบหน อยากตายให้พ้น สวัสดีพี่น้อง พบพอกับช่องสาวตุ่มบ้านตาแยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะ สาวตุ่มกำลังสิวางแผนไปเที่ยว เมืองนอกเมืองหน้าบ่ไกลจากสวิตเซอร์แลนด์ดอกพี่น้อง ใช้เวลาเดินทางสองชั่วโมง ขี่เครื่องบินไปละวะ วิธีการวางแผนไปเมืองนอกเนาะสาวตุ้มสิเว้าสู่ฟังเนาะ ประการแรกเฮาก็เบิ่งงบประมาณเฮา ว่าเฮามีงบประมาณเท่าใด สิไปลักษณะแบบว่า อ่า first class หรือว่าไปธรรมดาบ้านเมืองเนาะ ส่วนสาวตุ้มนี่ก็สิไปธรรมดาบ้านเมือง จุดประสงค์ก็ไปเปลี่ยนบรรยากาศ ไปเปลี่ยนอากาศไป บ่ต้องตื่นขึ้นมาแล่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานงอกๆเนาะพี่น้อง สาวตุ้มก็เลย วางแผนว่ามีงบประมาณส่ำนี้เนาะก่อน จุดประสงค์เนาะบ่แม่นจุดประสงค์ หม้องที่สิไปก็คือ บ่ไกลจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนาะ บ่ไกลส่ำใดบ่ไกลก็คือในยุโรปนี่ล่ะเนาะแล้วก็สนใจสิไปหม้องใดแน่ก็เลือกไว้หลายๆหม้องเนาะ อันที่สองก็คืองบประมาณ อันที่สามก็คือระยะเวลา อันที่สี่ที่สำคัญที่สุดก็คือเฮาสิไปอยู่ในลักษณะใดแบบใดแบบอยู่แบบ เศรษฐีมีเงินร่ำรวย เฮาก็เห็นขี่ก็บ่เห็นช้างขี่ก็บ่ขี่ตามช้างเนาะเฮาก็ไปตามงบประมาณที่เฮามี เพราะฉะนั้น ถ้าไปหลายคนเนาะ ถ้าไปหลายคนลักษณะไปเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่จั่งซี้ก็สิถูกเพราะว่าหารกัน แต่ว่าถ้าไปผู้เดียวก็เจ้าของจ่ายผู้เดียวแบกภาระผู้เดียวเนาะ เพราะฉะนั้นสาวตุ้มก็กำลัง หาเพื่อนร่วมทาง ฮอดมื้อนั้นอีหลีเฮาก็มาเบิ่งกันว่าสาวตุ้มสิได้ไผเป็นเพื่อนร่วมทางเนาะ สิได้มีผู้หารค่าใช้จ่าย เสร็จสรรพจากหั้นเนาะสาวตุ้มก็สิอ่า สาวตุ้มก็สิเบิ่งว่าสาวตุ้มอยากไปไสเนาะสาวตุ้มก็สิมีไป อืม อยากไปเบิ่งดอกทิวลิปเนาะอยู่ประเทศ อืม ประเทศอิหยังที่มีดอกทิวลิปนะพี่น้องลืมชื่อแล้วบัดเนี่ย ประเทศอัมสเตอร์ดัมประเทศฮอลแลนด์ว่าล่ะไปประเทศฮอลแลนด์อัมสเตอร์ดัมไปประเทศอ่า อ่าบรุกเซลไปเบลเยียม อยากไปเบลเยียมเนาะ อยากไปเอ่อประเทศอ่า อ่าออสเตรียเวียนนาก็บ่ไกลเนาะ อยากไปอ่าประเทศอ่า กรีก แล้วก็อยากไป เดนมาร์กห้าประเทศที่สาวตุ้มเบิ่งไว้เนาะ ที่สาวตุ้มหมายไว้เนาะ บานี้ประเทศ ด้วยเนื่องจากว่าเมื่อซื้องัวยามหน้าซื้อผ้ายามหนาวเนาะประเทศอ่า อัมสเตอร์ดัม ประเทศฮอลแลนด์ มันเป็นช่วงเทศกาลที่สาวตุ้มสิไปสิเป็นช่วงเทศกาลทิวลิปเนาะเป็นทิวลิปที่ เป็นเทศกาลทิวลิปที่ดังที่สุดในโลกเนาะสาวตุ้มเคยไปแล้วล่ะเทื่อนึงแต่ว่าก็อยากไปอีกเพราะว่ามันงามนะ โรงแรมกะแถวใกล้ๆแถวใกล้ๆแถวไกลก็ยังก็ยังหายากนะแต่ว่าก็ไกลออกนอกเมืองไปก็หาง่ายแต่ว่ามันก็ไกลโพดเนาะมันเสียเวลาเดินทาง แล้วก็ตั๋วเครื่องบินก็แพงพุ่งปรี๊ดสำหรับ เทศกาลนี้เนาะ ก็คืออัมสเตอร์ดัม ส่วนประเทศอ่า โคเปนเฮเกนเนาะก็แพงคือกันพี่น้อง สูสีเลยประมาณห้าร้อยกว่าเนาะห้าร้อยสวิสแฟรงค์ไปกลับก็ถือว่าแพง แล้วก็ประเทศเอ่อ เอ่อ เบลเยียมก็แพงคือกันโรงแรมก็แพง เหลืออยู่สอง choice ก็คือประเทศกรีกกับประเทศออสเตรียสองอันนี่แหละราคาสูสีเพราะฉะนั้นสาวตุ้มยังบ่ทันรู้ว่าสาวตุ้มสิไปไส ให้สาวตุ้มเลือกได้ซะก่อนว่าสิไปประเทศใดเนื่องจากว่าสาวตุ้มเบิ่งเบิ่งตั๋วเครื่องบินแล้วก็เบิ่งอ่า โรงแรมเนาะก็เป็นที่พอใจทั้งสองหม้อง สิโหวตเสียงเจ้าของเบิ่งก่อนว่าสิไประหว่างสองประเทศสิไปประเทศใดเนาะซึ่งสองประเทศนี่สาวตุ้มเว้าภาษาเขาบ่เป็นจักคำเลยนะคะแต่ก็หวังว่าเขาเจ้าสิเว้าภาษาอังกฤษได้เนาะ เพราะว่าสาวตุ้มเว้าภาษาเพิ่นบ่ได้ภาษาออสเตรียเพิ่นก็เว้าภาษา เยอรมันเนาะเพราะฉะนั้นตอนนี้ สาวตุ้มก็ต้องเบิ่งอีกเทื่อนึงว่าต้องจองโรงแรมแล้วก็จองตั๋ว เครื่องบิน ช่วงระหว่างที่เวลาที่สาวตุ้มลาพักร้อนไว้เนาะ อาทิตย์หนึ่งว่าสิได้หม้องใด ก็จังมาเบิ่งกันว่าสาวตุ้มสิได้ไปประเทศใดเนาะพี่น้อง ยังเหลือเวลาอยู่อีกสองอาทิตย์ก็สิถึง มื้อเดินทางแต่ว่ามื้ออื่นสาวตุ้มสิไป บอกหัวหน้าว่าสาวตุ้มสิเอา holiday เด้อ ก็คาดว่าเพิ่นสิอนุมัติเนาะมื้ออื่นถ้าเพิ่นอนุมัติสาวตุ้มก็สิตัดสินใจว่าสิซื้อ ตั๋วไปไสเนาะเพราะฉะนั้นนี่ การไปเที่ยว ไปที่ไหนไปกับใครสำคัญอยู่ที่มีเงินไหม <laughs> พ้อกันใหม่คลิปหน้าสาวตุ้มสิมาบอกให้ฟังว่าสาวตุ้มสิไปประเทศใดซื้อตั๋วยังไงเลือกจังใดงบประมาณมีเท่าไรจังสิเดินทางไปเมืองนอกเมืองนาใดเนาะ สำหรับคลิปนี้สาวตุ้มขอลาไปแล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ